สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะมีไอ event Anniversary นะครับ ครบรอบ 3 ปี Apex นะครับผมมาเช็ค มาดู event ใหม่กันดีกว่านะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมยังไม่ดูเลยนะว่าใน skin นี้มีอะไรบ้างนะฮะผมไม่ได้ดู trailer ทั้งนั้นเลยครับกะจะมาดูครั้งแรกพร้อมๆกันเลยนะฮะ ก่อนจะไปดูเรามาเปิดกล่องสักนิดดีไหมครับผมมี Wattson Packs มาด้วยนะฮะฟรีนะครับจัดเลย เห็นมีหลายคนได้อะไรนะ ได้ heirloom กันผมงง อ้าว โอ้ว้าว โอ้ no เฮ้ ก็ผมว่ายัง cool อยู่นะ คลิปเลย เยี่ยมชม event ใหม่ โอเค ให้ทองอันหนึ่งก็ดีใจ โอ้ cool อยู่นะฮะ ไปต่อ โอ้โห ดวงดีเป็นพิเศษ เฮ้อเอาอีกแล้ว <laughs> ได้แต่ banner นะครับช่วงนี้ เป็นไรไม่รู้แต่อันนี้ผมชอบ โอเค เรามาดู price tracker กันบ้างนะครับผม ก็ปีนี้นะ ปีนี้ ฉลอง 3 ปีครบรอบนะครับ ก็มีแจก อันนี้นะฮะ time capsule มี skin แจก เฮ้ย อันนี้สวย อันนี้สวยนะครับ skin ฟรีที่สวย แล้วก็มีแพ็กแจก charm charm เยอะจริงๆ อันนี้ โอเค โอ้ เรสดูหน่อย เฮ้ยสวยดี สวยดีนะครับ สวยเลย โอเค โอ้ย่าฉลอง มาไม่ครบทุกคน นี่แจกแพ็กอันนี้นะฮะ เออ หรือผมจะทำคลิปตามล่าแพ็กดีนะครับผมเก็บแต้ม Cuff Club โอเค Apex Pack Real MVP อ้าว นี่มันเหมือน skin ปกติเลย ก็แพ็กนะครับผม ไปดู event ใหม่กันดีกว่านะฮะ ไปดู Special Offers กันดีกว่านะครับ เอ มีอะไรขายบ้างนะฮะ Bundle ไม่มีอะไร โอเค เริ่มมานะฮะ เฮ้ย อันนี้อย่างเด็ด มัน craft ไม่ได้เหรอ ได้ โอ้โห ผมใช้แล้วดิ โอ้โห อย่างเท่ เท่มากนะครับ ผมชอบนี้ที่สุดแล้วนะฮะ ถ้าให้ดูตอนนี้นะ ผมก็เพิ่งดูอันเดียวนั่นแหละ พูดอะไรไม่รู้นะครับผม High Polish สวยดีนะครับ อันนี้เป็น Epic ที่สวยอยู่นะครับ อันนี้ก็ All System Go เฉยๆนะครับอันนี้ นี่ No Shield โห ผมว่าเยอะมาก เยอะไปหน่อยนะฮะ รู้สึก ยังไม่เท่เท่าไหร่นะครับ skin อื่นเท่กว่าของ Revenant เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เจ๋ง เออ สวย สวยดีนะครับ โอ้โห ผมทองเลย ผมชอบนะจริงๆ อันเนี้ย อาจจะชอบกว่าที่ผมมีอยู่ก็ได้ Legendary ผมว่าสวยแหละนะครับผม ต่อไปก็ Multi Tool ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ โอ้โห มาเลย Mortal Kombat Kotal Kahn ใครไม่รู้จัก Kotal Kahn ลองไป search ดูนะฮะ นี้ Thunder Kitty Watson นะครับ เฮ้อ พังๆหน่อยนะ skin นี้ แต่ไม่ใช่แนวผมนะฮะ ต่อไปก็ Lit Wit โอ้โห นี่มัน ใครนะ ผมนึกชื่อนักร้องไม่ออกนะฮะ ไม่ใช่ Lil Nas X นะครับ นึกออกแต่ Lil Nas มีอีกคนนึงอะจำไม่ได้แล้ว ที่เป็นแต่ก่อนชอบทำคลิป YouTube แบบตลกตลกฝรั่งนะฮะ แล้วตอนนี้เป็นร้องเพลง ชื่ออะไรไม่รู้ นึกไม่ออกจำไม่ได้แล้ว เนี่ย Viridian Verdant Spirit โอเค ผมว่าเซียสวยกว่า นี่ก็ The Drip อ๋อทำไมสีมันเพี้ยนนะ Oh no เออผมก็สวยดีนะครับผม อันนี้ oh no อันนี้หนักเลยนะฮะ ไม่ไหว อันนี้สาย pirate นะครับ เออออกแปลกๆนิดนึงนะ แต่ฟิวส์สวยนะครับ Oh my god ผมไม่ค่อยโอเคกับอันนี้นะฮะ เออ อย่างเด็ดนะครับ สเปรย์สวย ไซส์มันไซส์ปกตินะ ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โอเคแหละ ผมว่า Wingman ก็ยิงเหมือนกัน นี่ Air Orchid นะครับ โอ้โห เป็นเหมือนแมงปอเลยนะฮะ cyberpunk จัด โอ้อันนี้หนักหนักเลยนะครับผม เหมือนเขาพยายามทำให้บังกะลอเป็นหุ่นยนต์นะฮะเห็นหลาย event แล้ว นี้ก็ Tech Noir นะครับเหมือน skin CSGO เลยนะฮะ Neo Noir ไม่รู้สิทุกคนคิดว่าไหนสวยสุด จากใจจริงผมว่าอันนี้แหละนะ แต่ชิบรอต้าผมไม่ค่อยได้เล่นเลยต้องเล่นซะแล้วมั้งแต่ถุงมือถ้าเอาแต่ถุงมือนะอันนี้มันก็ธรรมดานะครับผม เพราะเราเห็นแต่ถุงมือตอนเล่นนะฮะจริงๆแต่ว่าที่ผมอยาก craft ตอนนี้เลยคืออันเนี้ย ผมว่าสวยนะฮะ800เอง มือก็สวยดีนะ ครับแล้วอันนี้นี่ ไม่รู้ทุกคนคิดว่ายังไงกันนะแต่ว่าผมว่ามัน ไม่น่าจะมาอยู่ใน Heirloom หรือเปล่าไม่รู้นะผมว่ามัน คือถ้าจะอยู่ใน Heirloom ผมรู้สึกว่า มันต้องมีอะไรมากกว่า การที่ skin เปลี่ยนต่อคิวนะครับผมว่าถ้ามันเปลี่ยนตอนที่เล่นอะ แบบยิ่งยิงยิ่งเปลี่ยนไม่งั้นก็เอฟเฟกต์เปลี่ยนอย่างสแกนเป็นสีฟ้าที่เป็นสีแดงอะไรเงี้ยนะฮะผมว่ามันจะเด็ดกว่านี้นะครับผม มันก็สวยดีนะแต่ว่า น่าจะแบบว่า crafting metal 10,000อะไรเงี้ยผมว่า อาจจะโอเคนะไม่รู้สินะครับ นะ น่าจะเป็นประมาณนี้นะฮะอยากให้ผมเปิดกล่องหรือเปล่านะครับ อยากลองคอมเมนต์กันมาดูนะฮะ ลองคำนวณตังค์ที่เหลือด้วยนะครับผม YouTube นี่ไม่ได้ตังค์เลยนะฮะจริงๆบอกเลย ให้คลิปละ10 บาทนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ event นี้นะครับไม่มีอะไร มากมายนะ ถ้าใครชอบคลิปเปิดกล่องนะครับไปเดี๋ยวผมใส่ playlist ไว้ให้ตรงนี้เลยนะฮะอยากดูไปกดดูกันได้นะครับผมรวมที่เคยเปิดกล่องมาทั้งหมดเลยนะฮะอยากดูไปดูกันได้นะครับมีเปิด Heirloom ด้วยนะฮะในนั้นนะครับผม เจอกันนะครับ yes.